3 2 1เต็ด
มาจ้า ป้ายในดวงใจนะคะ หรือว่าป้ายที่เราขายกันดีมากๆ มารอชมกันเลยจ้าว่าจะเป็นอะไร ตึงๆนั่นก็คือป้ายแอปเปิลนะคะ งาน A05S นะคะ มาเร็ว ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
059มาแล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้ถอดเลยนะเมื่อกี้
โอเค
นับลืมป่ะน่ะ นับลืมป่ะ โอ้เนี่ยตัง ลูกค้า นี่แหละที่จริงใจ
มา แน่ลูกค้า
น่ารักอ่ะ
เนี่ย จะใส่นี่ดิ
แต่มันต้องใส่นี่กัน ลูกค้า
ช้า
น่ารักมาก ตัวนี้นะคะ
รู้แบบ
ต้อง เท่าไหร่ เดี๋ยว33
3,500
ราคานะลูกค้า
33
ราคาจะอยู่ที่ 3,500 นะคะ 3,500 ลูกรีวิวเหลือ 33 ค่ะ เอา ลูกค้าน่ารักมาก คือสวยอ่ะ
เฮ้ย
กิฟเก๋มาก สีชมพู ที่จริงใจ ไปกันต่อค่ะ วันนี้เยอะมากนะคะลูกค้า ทุกงานเลย แต่ละตัวก็คือเยอะมาก
นี่ไปไหนอ่ะ
อู้ลูกค้าดูดิ ดูงาน A05S ไม่สวยยังไง แม่ ราคา 35 ลูกรีวิว 33 คือแฟชั่นสับๆ อุ๊ย น่ารัก ลูกค้า เฮ้ย เก๋อะ ดูดิ น่ารักมาก เก๋ หรือเราจะเป็นกามูก็ได้ กล้าโม
ช้านะ
ดูดิอะไรนะ
ช้า
อย่าช้านะเยอะนะ กดดันนะ ลูกค้าเอาก็ลองให้ลูกค้าดูหน่อย ว่าสวย โอ้โห แม่ ดูสกรีนดิ
ต่อไปรีวิวอะไรคะ
แบบไฟ
เวสต์พอยต์
ไฟจับมือ
จับมือ ลูกค้า
ไฟจับมือมือซ้าย
สวยมาก
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่า ตัวอะไรอ่ะแต่แบบ มันฉ่ำมาก
ดู อะไรเอ่ย
อุ้ยน่ารัก ใส่เสื้ออุ้ยเนี่ยเขาเรียกอะไรใส่สงกรานต์เหรอ ใส่สงกรานต์ เอาไปใส่สงกรานต์จ้ะแม่ ความน่ารักอะเนาะ ราคากระสอบนี้นะคือแฟชั่นสุดๆนะคะเป็น เสื้อแฟชั่นเนาะลูกค้าน่ารักมาก ราคา 3,500 ลูกรีวิว 33 แต่หนูบอกเลยว่า จำนวนคือเยอะมากแม่กำไรแบบจุกๆไม่ต้องห่วง หนูนับรอบที่แล้วเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อะแต่เยอะมากลูกค้านับกันตาแตก ต้นทุนไม่ถึงตัวละ20มั้งใช่ไหมใช่ไหมคะพี่ มันขนาดอะไรนะ A05
110 200
ประมาณ100นะคะลูกค้าประมาณ100
ไหนประมาณ100
ประมาณ100กว่าตัวปะ
อะไรนะ
100กว่าตัวไหม
พูดเรื่องอะไรอันนี้ไม่ใช่100นะ
200ว่า200-300ว่าจำไม่ได้อะ
250
ประมาณเดี๋ยวเรานับให้กันอีกทีนะคะลูกค้าสรุปให้อีกทีว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ เนี่ย อู้น่ารักลูกค้า งานแบบแฟชั่น
วัน200 260กว่า
ประมาณ260กว่า
250
ประมาณ แต่น้ำหนักเนี่ยลูกค้าอยู่ที่40กิโลนะคะลูกค้าในจำนวนเนี่ยจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าผ้าตัวใหญ่ตัวเล็กหนาบางนะคะลูกค้า แต่น้ำหนักได้ครบ40กิโลแน่นอนจ้า น่ารักมาก ของแฟชั่น น่ารักอ่ะ <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงว่าหนูมองอ่ะ น่ารักลูกค้าสวยมาก ต้นทุนตกพี่บอลถามให้หนูหน่อยประมาณตกตัวละเท่าไหร่ มันประมาณอันตีประมาณ220ก็ได้มั้งเนาะ พี่ดูในกลุ่มอ่ะที่หนูเขียนล่าสุดอ่ะมันมีเท่าไหร่อ่ะ อู้น่ารัก ดูดิแม่ สวยมาก โอ้ เป็นตาหาขนาดติ วิน่ารักอ่ะ ลูกค้าน่ารักมากดูสิ โอ้โหเนี่ยใส่ไปงานบวชได้เลยแบบใส่เสื้อสีขาวข้างในนิดนึงเนาะให้แบบ น่ารัก สวยจังลูกค้า อย่ารอช้านะแม่ เราเปิดกันตลอดเราขายได้ตลอดนะ อย่าให้วิดีโอฮะ มี ในนั้นไม่มีหรอ อ๋อแสดงว่าหนูมันขายเลยใช่ไหม ถ้าขายเลยไม่ได้นับ น่ารักลูกค้า ดูดิ งานแบบ อ้าวหนูเห็นตรงไหนที่มันมีลายอะ ปกเหรอ ลูกค้าน่ารักมาก น่ารักมากๆเลยอะ ดู โอ้โห ความ ใส่สบายนะคะ แล้วก็แฟชั่นมากๆเลยนะคะ เป็นพัตตรอนอะไรอย่างนี้เนาะ แม่ อย่ารอช้านะสำหรับ A059
มันก็นี่ด้วย
เพราะว่าเราขายกันได้ตลอดนะคะ ขายกันได้ตลอด ขายของดีนะคะ ลูกค้า ของดีนะ ของดีนะคะ ลูกค้า ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ อยากดูสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมนะลูกค้า อยากให้รีวิวอะไรลองแจ้งแอดมินมานะคะ ลูกค้าเผื่อแบบว่าถ้าตรงกับสเปคในหลายๆคนที่อยากได้เราก็จะเอาขึ้นมาให้ดูนะจ๊ะ โอ้น่ารัก
มากลูกค้าไปไวหน่อย
เยอะมากค่ะ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ครงไม่ได้คลี่ตัวให้ดูอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ โอ้น่ารักสีขาว
อะไรเนี่ยปักไปที่
อุ้ยน่ารัก อุ้ยป้ายยังอยู่เลยอ่ะ
ดูดิ
เอ้าอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะ อ๋อเป็นซิป ตอนนั้นเราเกี่ยวไปรอบ
จำไม่ได้
น่ารักมาก ลูกค้า อลังการมากหนูชอบ ดูดิ ใส่เสื้อยังไงเดินแล้วให้คนแบบ ว้าว ว้าว
บ้า
<laughs> เสื้อแบบ ไปที่คนข้างๆได้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าวบ้า
สวยนะ มันสวยมาแม่มาว่าอะไรเหรอ โอ้เนี่ยน่ารักลูกค้า น่ารักมาก
ไม่แค่ละที่
แขนราชินีเขาเรียกแขนตุ๊กตา แขนราชินี แขนราชินีแขนราชินีก็มา
นี่มันชอบยุทธมาไง
ชอบอ่ะชอบเสื้อตัวเนี้ย ลูกค้าหนูขอไว้ต่อค่ะรีบซื้อเร็ว ผมชอบมันอลังการดี
งานนี้ก็สวย โอ้ ดู อันเนี้ย อันนั้น
ดูอู้น่ารัก น่ารักลูกค้าใส่ตุ๊กตายังไงเนี่ย ดูดิ ผมเจ้ง เราค่อนข้างใจไปกันอย่างเร่งรีบนิดนึงนะคะลูกค้า
เป็นใจได้เปล่า
สวย สีทองสีเขียวสีแดงสีส้มมีหมดลูกค้าในกระสอบเนี้ย ป้ายแอปเปิลนะคะเขาทำแบบความแฟชั่นอยู่แล้วเนาะ
มันดึง
ใช่เท่ เขาเรียกว่าเท่แฟชั่น แน่ อู้น่ารัก ไม่สวยยังไงเซ็กซี่ไม่ไหวอ่ะ เซ็กซี่ไม่ไหว เอาอันนี้ไปใส่ด้วยอ่ะอันนี้สวยอ่ะ
นะ
นี่จ้ะ เยอะแยะตะแม่ถั่วนี่ตัวนี้สวย น่ารักมากลูกค้าดูดิ ความแบบ detail น่ารัก เยอะมากเยอะจริงยังไม่ถึงครึ่งเลย ต่อไปเราจะเวสต์พอยต์นะคะลูกค้า น่ารัก
อืม มีคนนะ ไปนะ
นี่ค่ะ โอ้โห ดูสีดีแม่
เนี่ย อะไรเงี้ยวะ
มาก หัวไหล่ข้างเดียวค่ะ
มาไม่เอฟเลย
เออหมดกำลังใจแล้วเนี่ย โอ้น่ารัก ตัวนี้น่ารักมาก ลอง
ตัวนั้นข้างหน้านี่
คนนั้นข้างหน้า เธอนะข้างหน้า
ลังมาหน้าหน้าไปลังอ่ะ
น่ารักมาก นี่น่ารักมาก เดี๋ยวหนูลองให้ดู สวยจริง ใส่ได้ไหมเนี่ย <laughs> น่ารักปะ โอ๊ยติดอ่ะ ลูกค้า <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ไม่หมายถึงช่วยด้วยมันใส่ไม่ได้ <laughs> ลูกค้าน่ารักมากถอดหายใจไม่ออก สวยลูกค้ามันสวยจริงแต่มันเล็กพี่พาใจก่อน มันนักกล้ามอ่ะ
เอาเรียบร้อย
ไม่ได้นะ ลูกค้าสวยมากน่ารักมาก
นี่ตัวราคาเนี่ย
เอาแล้วค่ะตอนนี้กำลังเกิดเหตุนะคะ ด้วย
เนี่ย สวยเนาะ
อุ้ยเท่มากเดินพงทนป่า
จับกระเป๋าก่อน
ว่าอะไรมีไหม Ration Day เก๋กูสมูทตูตาด โอ้ อุ้ยดูดิ หลอดหลอด สับขาแบบ วหมอก น่ารัก อันนี้เป็นป้ายแอปเปิลนะคะ ลูกค้าป้ายแอปเปิลเนาะ เยอะมาก ปึ๊บ จ้ะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห กับเพชรใดๆ กับเพชรใดๆ
เนี่ยสวย
สวยนะลูกค้า น่ารักมาก แบบมินิมอลมินิมอลหน่อยอ่ะ มินิมอล อุ้ยอันนี้ก็กิ๊บเก๋นะ นี่ค่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มีหลุดมาหนึ่งตัว ทางนี้ เออถูกแล้ว สีแบบสีสันเวอร์ลูกค้าป้ายแอปเปิลนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมาก
แผ่นอยู่นี้
สวยๆคาเฟ่ คาเฟ่คาใจ
ไปเหรอ
ใช่กินกาแฟนะจ๊ะ
โอ้ยเยอะมากลูกค้า
เยอะมากจริง อะไรจะเป็นลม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 
จับครับผม
ไปกันต่อค่ะ นี่อุ้ยน่ารักลูกค้า เสื้อแฟชั่นป้ายแอปเปิ้ล รหัส 0A059 น่ารักนะลูกค้า ดูสิ ลายดอกไม้ ให้จริงใจในราคา 3,500 บาทค่ะ นี่ แม่ช่วยหนู F หน่อยเร็วๆหนูจะได้มีกำลังใจ ไม่งั้นหนูจะไปหลับแล้วนะ
สวยมาก
ไปดูนี่ มีป้ายอยู่เลยนะคะลูกค้า สีเขียว
เย้
แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้จ้า เดี๋ยวเราไปดูตัว โชว์กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะลูกค้า
ถอดตรงไหนด้วยของเขา
ไปค่ะ
ไป
พามาชมกันนะคะ ต่อไปอันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างงานเนาะลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัส A059 นะคะในราคาเปิดกันเองได้เลยในราคา 3,500 นะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 3,300 นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างงานกันค่ะลูกค้า นี่เป็นตัวอย่างนะลูกค้ามีหลายตัวที่แม่ค้าไม่ได้ขึ้น ไม้แขวนเนาะ ลูกค้าดูความน่ารักความแฟชั่นนะคะ ลูกค้าน่ารักแฟชั่นนะคะ ลูกค้า ดู นี่จ้ะ ตรงนี้นะคะลูกค้าดูความน่ารัก มีอยู่แล้วนะคะสำหรับป้าย แอปเปิล นะคะ40 กิโลค่ะแม่ๆดูสินค้ากันได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ๆแพนกล้องให้ดูเนาะเราจะส่งวันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นวันสุดท้ายนะคะ ถ้าอยากดูสินค้าตัวไหนนะคะ อยากได้ตัวไหนก็ F กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้านนะคะ ก็สามารถมารับสินค้าได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะสำหรับรหัสนี้ A059 ค่ะสวัสดีค่ะ